สวัสดีจ้าเพื่อนรัก วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ เราก็เดินทางกลับมาจากที่ทำงานที่บ้านหลังใหม่แล้วเนาะค่ะกลับตอนช่วงบ่ายนี้พายุหิมะเริ่มมาแล้วนะคะ แต่ยังเป็นระดับอ่อนๆอยู่นะ ช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นที่ระดับแบบค่อนข้างแรงแรงลมจะแรงกว่านี้นะคะ แล้วหิมะก็จะปกคลุมขาวไปมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็ไปดูบรรยากาศเริ่มเริ่มกันเลยจ้า ยังก็ถือว่าลมแรงน่ากลัวอยู่นะ ขับรถก็สายๆอยู่จ้ะ